ครับผมอดีตกำนันน้อม สุนทรถนอมนะครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่ง ทับหนึ่งหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองหลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นะครับวันนี้ จะมาคุยกับคุณธีรทิศ นะครับซึ่งได้ ดื่มน้ำสกัดจากมังคุดนะครับของxansiam นะครับเราจะมาสอบถามว่าที่ คุณธีรทิศเนี่ยนะครับได้ ดื่ม น้ำ สกัดจากมังคุดเนี่ยนะครับว่า แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับบอกบอกบ้านก่อนได้ไหมฮะคุณธีรทิศบ้านอยู่ที่
บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่สามตำบลชักกระบกครับ
อยู่ที่วังหินนี่เนาะ
วังหินครับ
แล้ว รู้จักกับxansiam ได้ยังไงฮะ
อ๋อพอดี มีพี่สาวทำอยู่ครับ
เป็นตัวแทนอยู่เหรอครับ
เป็นตัวแทนอยู่ครับ
ขอเขาแนะนำให้รู้จัก
ครับ
และแล้วคุณ ธีรทิศเนี่ย เป็นอะไร อยู่นะฮะถึงถึงดื่มน้ำ มังคุดเนี่ยนะฮะ
ก็ตอนนั้น เป็นถ่ายเป็นเลือดครับ
อ๋อเหรอ
ครับแล้วก็ คัน ตามตัวครับ
คันตามตัว
ครับ
อ๋อ แล้ว ดื่มไปกี่ขวดแล้วครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ทานไปสามขวดครับ
สามขวดแล้วอาการ ระหว่างที่เราดื่มเนี่ยเป็นยังไงมั่งฮะ
ก็ระหว่าง ทานขวดแรกก็มาเทาลงนิดนึงแล้วสามขวดนี่ก็ดีขึ้นแล้วครับแล้วก็อาการไปถ่ายเป็นเลือดไม่มีแล้วครับ
ดีขึ้น เอ่อครับการอาการถ่ายเป็นเลือดเนี่ยนะครับ เอ่อคุณธีรทิศได้ทราบไหมเราเคยรักษามาก่อนหรือเปล่าว่าว่าเป็นเป็นโรคอะไรนะฮะ ที่ถ่ายเป็นเลือด
เป็นแผลในกระเพาะอาหารครับ
แผลในกระเพาะอาหารครับอันนี้ xansiam นะครับเรา สามารถที่จะ แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลำไส้แล้วก็กระเพาะได้นะครับแล้วก็ เมื่อเมื่อดื่ม กี่ขวดนะครับ ถึงถึงรู้ว่าเออมันมันดีขึ้นแล้วก็มันหายไปนะฮะ
ก็ สามขวดครับ
ดื่มสามขวดแล้วนะ
ครับผม
แล้วยังยังดื่มต่อไหมครับ
ก็ยังดื่มต่อครับ
ยังดื่มต่อนะครับอันนี้คือ คุณคุณธีรทิศนะฮะได้ ประสบปัญหาจากตัวเอง นะครับได้เกี่ยวกับเรื่อง ของ ข้างในนะฮะลำไส้กับกระเพาะ นะครับอันนี้ก็ อยากจะให้ คุณธีรทิศเนี่ยนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับ น้ำมังคุดเนี่ย
ก็ รู้สึกก็ดีเวลาเราทานไปรู้สึกสดชื่น แล้วก็ภายในมันจะเมื่อก่อนมันทรมานมากเลย
ครับ ครับ
แล้วก็มันเวลาถ่ายมัน ถ่ายไม่ค่อยออก มันแน่นแล้วก็มันจะมีเลือดไหลออกมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหายไปก็เลยรู้สึกดีครับ
อ๋อ โอ้ครับผมเอ่อเรื่อง ของการขับถ่ายนะครับสารสกัดจากมังคุดนั้นเนี่ย สามารถที่จะไปจัดระบบขับถ่ายนะครับให้ ขับถ่ายได้สะดวก นะครับการขับถ่ายนั้นเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็ รู้สึกขอบใจไหมว่า เราหมดจากความทุกข์ทรมานเกี่ยวกับเรื่อง โรคประจำตัว
ก็รู้สึก ก็คนแรกก็คือเจ๊นะครับ ที่เจ๊เขาแนะนำมาแล้วก็xansiam ตัวนี้ดีมากดีมากๆเลยครับ
ออกขอบคุณเจ๊ด้วย
ครับผม
ขอบคุณxansiam ด้วย
ครับ
นะครับครับนี่คือคืออ่าก็ยืนยันนะครับจากคุณธีรทิศ นะครับได้ดื่มสารสกัดจาก น้ำมังคุดของเรา นะครับและ คุณธีรทิศสามารถที่จะบอกขอขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้ไหมเพราะว่าคนบางคนเนี่ยเขาอยากจะ โทรเข้ามาสอบถาม นะครับ
ได้ได้ครับ
ครับ ขอเบอร์นะครับ
ครับศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหนึ่งสองศูนย์ครับ
ห้าหนึ่งสองศูนย์
ครับผม
นะครับครับก็อันนี้ถ้าท่านสงสัยนะครับสามารถที่จะ โทรเข้ามาสอบถามคุณธีรทิศได้ นะครับและ ตอนนี้เป็นเป็นตัวแทนด้วยหรือเปล่าฮะได้ข่าวว่าเป็นตัวแทนด้วย
ก็เป็นครับก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นชนที่เขายังมีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยครับเพราะเราเคยเป็นเราก็เป็นอยู่ครับ
โอ้ อ๋อครับครับยังใจใจยังเป็นกุศลอีกต่างหากนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณธีรทิศนะครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การดื่มสารสกัด จากมังคุดนะครับของxansiam นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม